นหยังล่ะ ปกติมันก็บ่อ่อนปานนี้เด้ ตั้งแต่เว้าถึงเรื่องเทวดามาเนี่ยมันเอาละยาย เอาละ ไฟเอ้ยอย่าดับเด้อ ขอนกันอยู่ในบท <laughs> ถ้ามีเด็กอยู่ในบ้านเราก็จะสนุกสนานได้เสียงวิ่งเสียงเล่นเสียงเด็กร้องอะไรมันก็จะคลึกครื้นนะก็จะเฝ้าระวังตามกันไปเรียกว่าฉะนั้นเรือนใดไร้เด็กเล็กเยาว์ ผู้ใดฉีกถุงยางแค่ผมก็เรียกว่าอยู่เทิงบนนะ ฉะนั้นเรือนใดไร้ซึ่งลูกสตรี เรือนนั้นก็ไร้ราศีหมองเศร้า เห็นบอกคันว่ามีลูกสาวใหญ่ ผู้บ่าวก็บ่ขึ้นบ้านเด้ พอสี่อย่างบ่ควรเก็บไว้ดนหนึ่งในนั้นก็ลูกสาว คำว่าเก็บไว้ดนคือหยังใหญ่ปล่อยจนเฒ่านะ หนึ่งผีขี้หนี้ลูกสาวโบราณเพิ่นว่าได้ใหญ่บ่ควรเก็บไว้ดนผีเก็บไว้ดนเดือดร้อนเป็นคนเป็นแม่นบ่ใหญ่ ผีบ่ตกปลาผีบ่เผา เขาก็บ่ได้หนึ่งโอ้เขานี่บ่ได้มา เพิ่นว่าห้ามสีเขาห้ามทำไร่ไถนาตำสาดตำหูก็ให้เศร้านั่นเห็นบ่ ต้องเอาผีไปป่าก่อนอันตะกี้ ซุมืออ่อนซ้อน บ่ได้อ่อนซ้อนเลยซุมือนี่ เอาแต่วันพระเอาผู้ใดเฮ็ดเนี่ยเอาซุมือเนี่ยเอาอยากค้าขายลอตเตอรี่ดีเนี่ย ได้ของขลังจากอาจารย์สมบัติเส้น อันพอหลวงพ่อรวยให้แล้วหลวงพ่อบัตรให้แล้วยังบ่พอเด้ ผู้ใดเคย กราบผัวขอขมาก่อนทุกวันศีลบ่เอา หาขันสมมาเนี่ยกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามที่ภรรยาผิดต้องหมองใจต่อสามีขอให้สามีอภัยด้วยเถิดว่าซ้ำนั่นก็ไปนอนไผนอนมันไม่ใหญ่เห็นบ่ นั่นบ่เลยเห็นบ่ ปอบออกปากไว้ปัญญังเห็นบ่ ยังใครอยู่ว่าบ่คำเดียวพอเราคน <laughs> มีแต่ส้นตีนในสิทางมันหลวงพี่เนาะ ยี่ตัวบ่ว่าคำเนี่ย คันว่าคำนี้โหแน่นอนแท้ เนี่ย ฉะนั้นนี่คือเว้าให้ฟังว่า อีหยังก็ตาม ที่เป็นเรื่องอยู่ในบ้านเฮาเนี่ย ยาย มันมีผู้ย่างไปย่างมาอยู่ ตาลีตาลีคนขับรถย่างไปพระมันบ่เฮาดอก เฮามาตั้งเฮาอยู่ตั้งหลายคนสิย้านอีหยังเดี๋ยวนี้แม่ห้วย ให้มาโลดสู้ข่อยสิแล่นก่อนเนี่ย นั่น แต่ว่าข้อยว่าเจ้าสิไปก่อนหมู่เด้ยาย พวกเว้าว่าบ่ไปนี่แหละยาย แต่ว่าจั่งซี้ซะ คันแม่นแล่นก็อย่าแซงพระเด้อยายเด้อ มาตกลงกันก่อน มิฉะนั้นแย่เด้ เห็นแต่พวกไปหาขูดต้นไม้ใกล้มื้อเลขสิออกนั่นล่ะยาย โอ้ย เพิ่นเคยไปเพิ่นก็ได้เอาได้เอา เพิ่นก็เลยมั่นใจว่าคาถาขลังแท้ สวดก็บ่ม่วนส่ำอาจารย์เพิ่นสวดขัดอันนั่นดอก ขัดพระปริตรดอกยาย ขัดอันเอิ้นสักเคเทวาดอก <coughs> เพิ่นก็สวดแบบมองมาแนงมานังมาแนง มันก็ได้บทสวดมนต์นั่นแหละ เขาว่ารุกขเทวดาก็อยู่ในนี้ ภูมิเทวดาก็อยู่ในนี้ อากาศเทวดาก็อยู่ในนี้ จะขูดต้นไม้แต่ละทีต้องสวดคาถานี้ ว่าซั่นว่า เพิ่นก็รู้ใจกัน เอาไปเอามายาย สนใจพระ อย่าสนใจหมายาย คันสนใจมัน ข้อยสิพาไปเบิ่งเนี่ยบาดเนี่ย พาไปก็ไปนี่ก็เด้อ แล้วไปเบิ่งหมามันได้หยังเนี่ยยาย มันก็เห่าของมันเนาะ หมาเห่าสิบ่กัด หมากัดสิบ่เห่ายาย เพราะมันเฮ็ดสองอย่างพร้อมๆ กันบ่ได้ มีหมาตัวไหนเห่าพร้อมกัดนำได้ยาย มันต้องหยุดเห่าก่อนจั่งกัดแม่นบ่จั่งซั้นน่ะ ว้าครับ บ่มีดอกยาย ถ้าเบิ่งเด้อยาย จากนี้ไปมันสิเงียบ บอกแล้วยาย เงียบแล้ว ฉะนั้นเพิ่นพากันไปยาย มือสมัครเล่นไปแทนมืออาชีพคาเกี่ยวข้าว โอ้ย แม่ มื้อนี้ไปนำบ่ได้ดอกเด้อ เดี๋ยวสิให้หลานไปเป็นหมู่ดอก เพราะว่ามื้อนี้เกี่ยวข้าวเมื่อยแหม ขอนอนไปเว็น เพราะว่าเขาเจ้าสิเอา 6 ทุ่มเด้ ไปเอาเลข มือสมัครเล่นหลานเพิ่นก็บอกเรียบร้อย มึงไปนำยาย ยายเฮ็ดหยัง เฮ็ดนำเพิ่นทุกอย่าง เลยมาบอกเด้อ จ้า น้า ไปก็ถือขันดอกไม้นำ ยายก็นำเลยแหล้ว ได้มีด มีดมา ส่งมีดให้ยายก็ถากต้นไม้ ควัก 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 ก็บอกหลานต่อวัน ทาแป้ง แล้วบ่บอกว่าเอาแป้งไปทาต้นไม้ หลานก็นำอยู่เนาะ บ่บอกว่าทาต้นไม้เนาะ มาทาเจ้าของไงเนาะ แล้วก็เหลียวเบิ่งต้นไม้บ่มีแป้งจักหน่อย ใส่หลายๆ มันบ่แกล้งจังซี่เนาะ จุดเทียนเล่มเดียวเนาะยาย แล้วก็ขูใส่หลายเลย มันละบ่ถืกแต่หน้าหาฮอดหัวไปนำบัดนี้ยาย ขาวจนพูนป๋องแป้งเครื่องหนึ่ง ใส่อีก กัดฝาละ บ่ได้ขูตามฮูเลยว่ายาย ขูลงเบิดเลยบาดเนี่ย แล้วก็เหลียวมาขาวจนพื้นอยู่บาดเนี่ย หลานผู้ไปนำบาดเนี่ย ไปเลยบาดเนี่ยยาย เอ้า ยายอยู่ ยายอยู่ หลานอยู่เด้ ยายไป หลานก็ไปนำแต่ละบาดน่ะ หลานก็แล่นนำหลังบาดเนี่ย ทรงผมมันบัดแล่น อันนี้ก็คูลงบัดนี้แป้งบัดนี้ เอ้ย ควักคากควักคาก เอ้ย เรื่องเลิกเอาไปอีกบัดนี้ โอ้ย กิโลหนึ่งนี่บ่โดนยาย ฮอดเฮียนกัก วิววิว โดดข้ามบันไดแม่เอา หลานงงเลยบัดนี้ อาทิตย์หนึ่งคลานไปหากันถาม ยายเจ้าแล่นหนีหยัง มึงเห็นผีหัวขาวบ่ ข่อยคือบ่เห็นยาย ว่าซั่น มีแต่ข่อยแล่นนำเจ้ามาโดยตลอดเส้นทาง ว่าซั่นว่า เอา บ่แม่นมึงติ <laughs> จึงรู้จักว่าหลานเอาทาแป้งผีหัวขาวยาย นั่นคือการบ่สังเกต คันบ่สังเกตในย้านไปเบิด มื้อดีคืนดีอยู่นำกันนี่ หลายๆ คนนี่ เฮียนเดียวนี่ มีพ่อมีแม่ มีลูกมีหลาน บ่ย้านดอกยาย ก็ลองอยู่ผู้เดียวเด้บัดเนี่ย เปิดไฟก็ย้าน เฮียนเจ้าของอยู่นี่แม่ยาย พัดลมประตูดัง ถิ่นของเฮาบ่มีไผมารุกล้ำดอกยาย เพราะหนึ่งก่อนสร้างบ้านอย่าลืมนะ ใครไปทำพิธีให้ พ่อใหญ่แล้วก็ไปยกย้ายธรณีให้ พระไปสวด ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ทำบุญอยู่เรื่อย นอกจากบ้านสิบ่ทำบุญ เห็นบ่ยาย บ้านใดไร้เสียงพระเทศน์ บ้านนั้นผีพวกเปรตถามหา เห็นบ่ ที่เว้าน่ะ เรือนใดบ่มีสิ่งหมู่นี้คือกัน เรือนใดไม่ทำบุญ เรือนนั้นไร้ทุนต่อยอดเอากำไร คันซุมเจ้าทำบุญ ซุมเจ้าไปย้านอีหยัง เบาหวานหมู่นี้ก็บ่ขึ้น กล้าขู่มันบ่ เอาแม่ ความดันก็บ่ขึ้น ต่อไปนี่สิมาทำบุญเนี่ย เปลี่ยนแผนใหม่ อีหลียาย ไปขายลอตเตอรี่ก็ย่างบ่โดน เมื่อยแล้วเบาหวาน <laughs> ซื้อแน่เบาหวานขึ้น บ่ท่องไว้นั่นยาย ลองเบิ่ง คันไปทำบุญเด้ แต่ขายลอตเตอรี่บ่ทันได้นั่นวินิจฉัยอยู่ ลองทดลองก่อนยาย แต่นั่นทำบุญนี่แน่นอนเด้ มึงอย่าขึ้นนะ มึงขึ้นนะ กูบ่แบ่งบุญให้มึงได้ มึงกูจะไปทำบุญ อย่าไปใส่บาตร อย่าไปฟังเทศน์ อย่าไปรักษาศีล หมาก็จะคิดว่ามันด่ามันเลยนะยายเนาะ มึงอย่าขึ้นเด้อ ลองเบิ่งเด้อยาย เบาหวานก็บ่มาเด้ ข้อยเห็นมาแล้ว ข้อยเห็นมาแล้ว 480 เบาหวานขึ้นก็บ่เป็นหยังแหม พวกเจ้าว่าผู้ใดอ๋อ นี่แหละ พวกข้างๆ หมอแล่นตาย เอารถแอมบูแลนซ์แล่นอ้อมวัดอยู่หาอาจารย์สมบัติ อันย่างเล่นเสยตากแดด งานหลวงพ่อรองเจ้าจังหวัด วัดวังสะพุงวัฒนาราม ย่างตากแดดเฮ็ดงานเสย 480 เบาหวานขึ้นบ่เป็นหยังเสยอะ ผู้หมอนี่เว้ย มันนั่นตัวนี้แอดมิดแล้วต้นรุ่นนั้น มันรุนแรงแล้ว มีสิทธิ์อย่างเดียวตาย อันนี้เสย เบาหวานบ่กล้าขึ้น ย่างนำลาวบ่ทันแม่ยายอะ เบาหวานน่ะ เฮ็ดอันนั้นแล้วไปเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดอันนี้แล้วไปเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ คันลาวบ่เฮ็ดอันนั้นลาวบ่เป็นหนี้เด้ยาย เพราะลาวเฮ็ดอันนั้นลาวก็เฮ็ดอันนี้แม่อ๋อ เพราะลาวเฮ็ดอันนั้นลาวเลยเป็นหนี้นะ <laughs> เห็นบ่ เบาหวานตามบ่ทันเนี่ย อันนี้พิสูจน์มาแล้วมันต่อ อันนี้คือกัน ก็ได้ยินข่าวว่าเบาหวานขึ้นนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็พยายามชะลอ ชะลอ ชะลอหยังยาย คันซ่างเขาเฮ็ดงานเร็วเนี่ยก็ช้าๆ ก็ได้ ย้านมันแล้วเร็ว เพราะเพิ่นต้องย่างกลับไปจังหวัดตราด แล้วมื้อใดได้ย่างมื้อนั้น เพราะว่าบนไว้ บนไว้ยาย ผู้บนไว้ ผู้ซวยแม่นล่าง ผู้บนเนี่ยสบาย แต่ผู้ล่างตีนนี่ย่างเนี่ย ซวยแม่นตีนนี่ยาย <laughs> แต่ก็ได้ยินข่าวว่ากกซ้อสิไปหลายคนอยู่เด้เนาะ ได้ยินข่าวอยู่ซื่อ ได้ยินเด้เขาว่า กกซ้อสิย่างนำเพิ่นหลายคนอยู่ ไสผู้ใดลองสิไป ลองยกมือขึ้นดู นั่น เห็นบ่ ล้นหลามมาย่าน บ่มีจักคนเลย <laughs> ฟังเสียง <laughs> แต่จังใดจังหนึ่งก็อย่าลืมเด้อ 18 19 เดือนใดโยม พระธาตุนาดูนน่ะ กกซ้อ กกซ้อ บ้านอื่นห้ามสอดหล่อ ถามกกซ้อ ปาด 14 กุมภาลา วันอะไร ฮะ 4 มกราวันอะไร โอ้ 4 หรือ 3 อ่ะ 3 บ่ 3 มกราใครทำบุญนะ แม่นอยู่บ่ นั่นเห็นไหม มาไม่ผิดบ้าน มาไม่ผิดบ้าน <laughs> มาเมื่อวันที่ 4 ก็บ่ได้กินข้าวเท่านั้นยายเนาะ เห็นที่สุข่อยสองคนเนี่ยไปงานบ่เบิ่งงาน ผู้บ่ม่วนก็บ่เบิ่งงาน ผู้ไปก็ไปนำกัน ไปเทศน์อยู่ชุมแพ ซื่อผู้ตายกับผู้เป็นซื่อเดียวกัน ข้อยละงึดคักหลาย แม่ใหญ่หยังก็สีๆ นี่ล่ะ เว้ย ยายมาม่วน ก็บอกมาหา พระมนต์สองรูป ไปชุมแพครับผม ไปนำกันใหม่ๆ สมัยนั้น หลวงพ่ออยู่ใต้ฐานหลวงพ่อใหญ่ แต่กี้พากันนอนอยู่หั่น แต่เพิ่นมักนอนเพิ่นสิถีบ บ่ไปนอนแต่ศาลา ผีถีบตกศาลาก็เลยบ่ไปนอน เอาไปเอามาบัดนี้ยาย โอ้ย ไปนั่งแหม มีสองธรรมะก็สิชัดตั๊วเนาะ ขึ้นถามบ้านแม่ใหญ่นั่นติ แม่ใหญ่ศรีนั่นติ แม่นแล้วนะ ขึ้นนั่งธรรมาสน์ถ่า เอ้า คือบ่มีผู้ใดฟังเทศน์หลาย ก็คือพากันเฮ็ดงานขั่วบักพริก ขั่วหัวหอมไปเสย ก็เลยถามนี่ อันเป็นงานแม่ใหญ่ศรีอยู่บ่ ว่าซั่นว่า แม่นอยู่ครับ ว่าซั่นว่า อันเป็นหยังล่ะ ว่าซั่นว่า เอาแล้วนิมนต์มาเทศน์เด้ ว่าซั่นว่า แล้วไปมนต์วันไหน มาไปมื้อวานเนี่ย ว้าย ไปวันแล้ว ตายได้ 3 มื้อแล้ว ว่าซั่นว่า <gasps> ตายได้ 3 มื้อแล้ว เผาลาวเมื่อวานนี้นะ เดี๋ยวเบิ่งหน้ากัน แต่ว่าข่อยนั่งธรรมาสน์แล้ว เพิ่นบ่ทันได้นั่งอยู่ อยู่ในรถ ผีมนต์ ว่าซั่นว่า ข่อยก็เลยเบิดคำสิเว้า ข่อยเลยตอด ตอดลงมา ข่อยบ่ทันได้ขึ้นธรรมาสน์ใหญ่ดอก ข่อยนั่งบ่องคะบ่องเหยียบขึ้นนะยาย อันบ้านเฮานี่มีงานเดียวนี่ติ โอ้ มีแม่ใหญ่ศรีผู้หนึ่งเด้อ เฮ็ดบุญหาผัวอยู่คุ้มพูน ว่าซั่นว่า ข้อยสิย่างออกจากบ้านเขาจังได๋แล้วบัดนี้ก็มาอายแต่บัดนี้ยาย โอ้ย น่ากลัวเอ้ย น่ากลัว บ่ถามก่อนขึ้นนั่งธรรมาสน์เนาะมึงเอ้ย ก็เลยพากันไป โอ้ ไปละ เจอสองธรรมาสน์บัดนี้ยาย ธรรมาสน์ฝั่งนี้แม่นพระ ธรรมาสน์ฝั่งที่สองบัดนี้
หน้าที่ไผหน้าที่มัน มีหน้าที่เทศน์เทศน์ไปนะ ทางนี้หน้าที่กินจะพาไปให้กิน เอาหมูจักหน่อยก่อน เฮาบ่ต้องรับศีลดอกเฮาเนี่ย เฮาเป็นคนมีสัจจะ มักเมาเฮาก็บ่รับข้อห้า ข้อหนึ่งเฮาบ่ฆ่าสัตว์ เฮารับอยู่ได้เสี่ยว ข้อสองเฮาบ่ลักทรัพย์ เป็นบ่เกิบเฮาก็มีสองคู่ เฮาจะไปลักของผู้ใดอื่นได้จั่งใด ตีนเฮามีสองข้าง เฮาใส่สองกิ่ง กาเมเฮาก็ฮักเมียฮักผัวผู้เดียว มุสาเฮาก็บ่เคยตั๋วผู้ใดได้เสี่ยว แต่ว่าเหล้าเฮาอดบ่ได้เสี่ยว เฮาบ่รับข้อห้า ข้อหนึ่งฮอดสี่เฮารับ ลาเงียบก่อน เอาว่าไปโลดแม่ใหญ่ ทางหน้าที่ไผหน้าที่มัน
<laughs> ซุข่อยมองหน้ากัน รอดบ่รอดกูงาน รอดบ่น้อ รอดบ่น้อ <laughs> เอาไปเอามายาย อยู่จังซี่แหม บ่ละบ่ปาก เห็นแต่บ่ทันดน
ครูบากลับก่อนเด้อครูบา
กลับ มันก็บ่วางขวดเหล้ายาย หนีบใส่ขี้ตะแล
กลับก่อนเด้อครูบาเอ้ย เบิดหน้าที่แล้ว
เงียบอยู่เด้ยาย จากกันมา โอ้ ให้เจ้าก็ไปของให้เจ้าอยู่เว้ย แต่ว่าสู้กันเกือบ 30 นาทียายอยู่นะ แต่ละอันสองอันขึ้นมานะ
บ่ต้องสนใจเสี่ยว มาเลยแก้วไว้ก่อน
ทางนี้ก็เทศน์
พระจั่งใดบ่เว้าอีสานนะ คนอีสานบ่เนี่ย พระเว้าไทย
เสย เพิ่นมาเว้าไทยอันนั้น บ่ค่อยเว้าอีสานในแต่กี้เนี่ย
โอ้ย มาเว้าคล่องปานกินข้าวเจ้าแต่หน้าพระเนี่ยนะ
แต่กี้พระครูสมุห์นะ บ่ได้เป็นพระครูอุดมราชวัฒน์เด้ พระครูสมุห์สมบัติสมเศรษโถ พุ้นเด้เพิ่นน่ะ เขาประกาศขึ้น อาตมาก็เลยเทศน์สองธรรมาสน์ก็ต้องประกาศนามเนาะ พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นะ พระสมุห์สมบัติสมเศรษโถ
อิหยังก็หมอนี่ชื่อหยังก็ฮะ พระชื่อหยัง พระสมุทรว่าจัง มันก็บ่แม่นพระดินสอ พระสมุทร
เอายายก็ทำท่าซื่อ เขาบ่ได้เมาเด้เนี่ย ข้อยสมมุติเหตุการณ์มื้อนั้นซื่อๆ ที่สมมุติเหตุการณ์ให้เจ้าฟังซื่อๆ เนี่ย แต่ว่าให้เจ้าก็เงียบ ให้เจ้าก็ยังเป็นยังบุญอยู่ คันเว้ารู้เรื่องสิยาย จริงๆ แล้วก็เลยว่าเพิ่นขึ้นไปเนาะ แต่กี้เพิ่นก็เทิงแฮงเทิงคอยก็เป็น แต่ยามไปเทศน์แล้วก็นั่นอยู่
อาตมาก็อยากสนับสนุนอยู่นะ กินมากๆ ก็ดีเหมือนกัน โยมกินบ่อยพระก็มีงานทำเยอะ คือว่าจั่งซั้นเสี่ยว เว้าจั่งซี้มันกันตายวะ งานทำเยอะพระตาย มึงว่ากูสิตายบ่เสี่ยว
มึงว่ากูสิตายวะ อาตมาก็นั่งลุ้นอยู่ เอาแล้ว เอาแล้ว ลูกพี่กูเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว นั่นคือหยัง เว้าให้ฟังคือเปรียบให้ฟัง วัดใดบ้านใดก็ตามแต่ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราจับได้ว่า ถ้าบ้านที่มีศีลมีธรรม บ้านใดที่ทำบุญ บ้านใดที่ไร้การทำบุญ ก็จะขาดต้นทุนที่จะไปกำไร มื้อนี้เฮาเอากายมาเป็นต้นทุนเด้อ เอากายมานั่ง เอามือมาสวด เมื่อยอยู่ดอก เบิดมื้อก็เลย กลับมาทำงานแทนที่ได้นั่งม่วนๆ เฮฮาสาระฮูนัวกันนะยาย กลับมา
พากันไปแหน่เด้อ คันบ่ไปเพิ่นสิเว้าพื้นบ้านกกซ้อ หนึ่งไปพากันไปทำบุญหลายรถอยู่ ตอนนี้เฮามาที่หนึ่ง เพิ่นละบ่เว้าอยู่พื้นอยู่วัดเฮาเด้อ เพิ่นไปเว้าออกสถานีวิทยุ พากันไปเด้อ
เห็นบ่ อานิสงส์บ่แม่นมาแต่กกซ้อเด้ หน้างอกหน้าหัวเข้ามา เกิดประมาณเนี่ย ตายกันหมดเลยยังเอาอยู่ คันหมู่ใดคนบ่โทรศัพท์กันมา ตายกันหมดเลยยัง แม่ใหญ่นี่กล้วยแขกกำลังนอน โอ้ย ยากกล้วย ลุกเปิดไฟ
ฟังอยู่เด้อข้าน้อย นมัสการเจ้าค่ะ
ต้องได้ส่งการบ้านก่อนจั่งนอนได้ ตายกันหมดแล้วบ่จั่งใด โอ้ ฉะนั้นฝากพี่ฝากน้องเด้อ มีโอกาสก็อย่างนี้แหละ ก็ไม่ใช่แต่บ้านเราดอก หลายบ้านเขาไม่มีโอกาสอย่างเรา และบ้านเราโชคดีนะ อย่างบ้านอาตมานี่เป็นบ้านแรกที่เพิ่นไปวัดนะ ญาติโยมก็มาฟังเทศน์เยอะอยู่ ตอนเช้าทำบุญเยอะ แต่ตอนเช้าทำก็มีโยมมานอนอย่างนี้แหละ ก็มานอนอยู่สามสี่ท่าน มานอนเป็นเพื่อน แล้วก็พากันตื่นแต่เช้า บ้านกลางปลา แต่ทำบุญก็เยอะอยู่ บ้านแรกที่ท่านไปเมตตา ก็อาตมาก็ยินดียินยอมก็เอาเลย ยกวัดให้ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็จะอย่างพรุ่งนี้ไปบ้านไหนเราก็ตามไปฟังธรรมอย่างนี้กันเรื่อยๆนะ ไป ถ้ามีเวลาก็เพิ่มเสริมบารมีเรา บารมีมันมีหลายทัศ เราไม่เอาอันที่สูงที่สุด เราก็เอาอันที่ต่ำที่สุดที่เริ่มต้น ถ้าไม่มีขั้นแรก โยมอย่าลืมนะ ไม่มีขั้นแรกเนี่ย กระโดดขึ้นบันได เกิดมันพลาดแล้วมันมื่นล้มยาย มันมื่นแล้วมันสิอันนั้น แต่ถ้ามีขั้นแรกคือทานเนี่ย เราให้กันสม่ำเสมออยู่แล้วเนี่ย ทานะบารมี ทานะอุปปารมี ทานะปรมัตถบารมี คันสวดนี่ม่วนได้ยาย คันซุมเจ้าเสียงมาสวดม่วน คันสวดผู้เดียวคือมันสิหลงอยู่ตัว
ทานะบารมีปันโน ทานะอุปปารมีปันโน ทานะปรมัตถบารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อุอาวิริอายะ อุเบกขาบารมี
คันสวดผู้เดียวมันบ่ค่อยได้ คันมีหมู่มานำนั่น ทานะบารมีสัมปันโน เฮาก็หยุดหันใจ ทานะบารมี บารมี หมู่ก็ยังมาสวดอยู่นี่ใน เฮาก็ <laughs> ไปนำกันม่วน ฉะนั้นการสวดก็ถือว่าการให้กำลังใจกัน เพิ่มพลังบารมีช่วยกัน เราได้ให้ทานและขยับมาสู่ศีลสู่ธรรม เห็นบ่ จนแต่กี้ก็บ่ได้ว่าได้ยินบ้านกกซ้อ เดี๋ยวนี้อย่าลืมเด้อ บ้านกกซ้อนี่เฮ็ดให้บ้านอื่นอิจฉาซุมเฮานี่ บ่แม่นเว้าเล่นเด้ ทอดเทียนก็ไปหลาย บ้านก็มีก็ไปเฮ็ดหยังหลายแท้ คือบ่อยู่บ้านอยู่ซ่อง ไปทำบุญสุนทานแต่โคบโคบโคบไปบ้านกกซ้ออีหลี แต่ว่าบ้านอื่นอิจฉา แต่ว่าบ้านเฮาคันสิมีคนอิจฉาก็มีอยู่เด้ พวกบ่ได้ไปก็อิจฉาเฮาเด้ พวกบ่เคยได้ของขลังได้ไป กระเป๋าบ่มีเงินก็ไปเงินอังตัง เงินเหรียญ หนักก็หนักบัดนี้ยาย ได้ของดีแกไปนี่เป็นกำลังใจ ขายลอตเตอรี่ก็เบิดก่อนหมู่ บ่ธรรมดาเด้ยาย ฉะนั้นคนอิจฉาคนอื่นบ่ได้เบิ่งไกล เบิ่งคนไกลๆเฮาก็ได้ หมู่ใดที่ขนตาบ่ค่อยมี พวกนี้มักอิจฉาคน เอา ซุมเจ้าก็มองพระจังซี่ หึ อันนี้ขนคิ้วเด้นี่ ขนตาอยู่ตารางพี้ พวกใดขนตาบ่ค่อยมีนี่ พวกนั้นพวกมักอิจฉาคน เพราะว่าหยัง อิจฉาทำให้ตาร้อน คันตาฮ้อนน่ะขนตาโลนแม่ยาย อยู่บ่ค่อยได้ดอก ฉะนั้นอย่าอิจฉาคนอื่นเด้อยาย คันอิจฉาคนอื่นแล้วขนตา ตาสิฮ้อน ขนตาสิโลนเด้ <laughs> นั่นละ ฉะนั้นฝากให้ซุมเฮาเจ้าข่อยเด้อ รักษาทานที่เคยให้ให้มันดี รักษาทานเดิมเพิ่มเติมทานใหม่ อันที่สอง ศีล รักษาศีลเดิมแล้วเพิ่มเติมศีลใหม่ อย่างเฮามาต่อศีลเนี่ย ใส่ชุดขาวงามนี่แหละ ชุดขายลอตเตอรี่ คันใส่ชุดนี้ไปขาย เดี๋ยวพวกเจ้าบ่ได้ขายดอกยาย เขาซุมเจ้าศีลแตก อ่ะ แม่ขาวมาขายลอตเตอรี่อยู่ที่วัดไหนล่ะ สูเขาบอกเธอโพสต์แต่เหรอ มันจะหมานมันนะ มันจะไม่ขายอยู่เนาะ บ่เชื่อลองใส่เบิ่งเด้อ ชุดขาวไปขายลอตเตอรี่ อ่ะบ่จ้า ผมมีศีลห้ามาซื้อลอตเตอรี่เลยจ้า เป็นเศรษฐีในหมู่อื่นเลยจ้า วันพระหมานหมานตัวมาแน่ ผู้ขายกับศีลห้าจ้า เห็นบ่จ้า ชุดขาว เอาละยาย เอา อนุโมทนาบุญเด้อ บ้านทุกบ้านที่มาร่วมบุญกุศลกันได้นะ วัดเคลื่อนที่ มื้อนี้เพิ่นสั่งมาเด้นะ หัวอย่างเดียวก็เว้าแต่เรื่องหัวอย่างเดียวแล้ว <laughs> มันกลับไปอย่าไปหัวเด้อ หลับแล้วก็อยู่ซื่อๆ บ่หมู่ลูกหลานกำลังนอนอยู่ เขาสิสะเดิดขึ้นมา เอาแม่กูเป็นบ้าบ่งานนี่ไปวาน เอาละ บุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้พูดปณิธานเบื้องต้นว่าจะเดินทางไปธรรมสัญจรวัดเคลื่อนที่ มอบทานศีลภาวนาคุณงามความดีที่เกิดขึ้น จากการพาทำวัตรสวดมนต์เจริญภาวนา แผ่เมตตาทุกอย่างก็ขอให้สำเร็จปรารถนาให้กับญาติธรรมพี่น้องทุกท่านทุกคน วันนี้ก็มาตกยอด ตกแก้ว ตกผลึก ตกศีล ตกธรรม ตกเงินครับบ้าน ตกทองครับเรือนนะ กินไม่หมด ใช้ไม่หมด ก็คงจะอยู่ที่บ้านกกซ้อครั้งนี้นะ แต่บ้านต่างๆ ที่ผ่านมาและญาติธรรมทุกท่านที่เดินทางร่วมก็ขอให้สมปรารถนา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการยะตถาคโต สิทธิลาโภ มหาลาโภ นิรันตรัง นับจากนี้เป็นต้นไป ลาภยศสรรเสริญสุขใดๆ จงหลั่งไหลหล่อล้น ดุจหนึ่งท่อธารท้น อย่าได้สิ้นสุดลงเถิดนา สิ่งที่ท่านชอบปรารถนาจงได้อย่าช้านัก สิ่งที่ท่านรักขอให้สมอารมณ์หมาย ขอให้ทุกท่านพบพุทธศาสตร์จะสบาย ทางอันตรายอย่าได้พบประสบเอ่ย ด้วยเดชบุญพุทธานุภาพนำผล เกิดสมคลน้อยใหญ่เทวาให้รักษาทั่วไป ขอให้อายุขัยอย่างน้อยตามสมควร ธรรมานุภาพนำผลเกิดสมคลเฉลิมศรีเทวาให้รักษาปาณี ขอให้ทุกท่านอยู่ดีทั่วทุกคน สังฆานุภาพนำผลเกิดสมคลเม่งมั่น เทเวศธรรมาให้คุ้มครองป้องกัน ขอให้ญาติธรรมทุกท่าน ทุกท่านจงสุขสันต์ สุขสันต์ถ้วนทั่วกันทุกครอบครัว ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ เอากราบองค์แสดงธรรม บรรยายธรรม พร้อมกัน เอากราบ
พุทโธ เม นาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
กราบ
ธัมโม เม นาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
กราบ
สังโฆ เม นาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
หลวงพ่อใหญ่เอา ศีลธรรมมาถวายที่จบลงไปแล้วนั้นก็คืออาจารย์ พระอาจารย์มหาสุริยาสุนทรธรรมโม ใครจะถวาย คุณยายมาอันนี้แม่ผู้ใหญ่ไหมเนี่ย แม่ของผู้ใหญ่บ้าน เป็นแม่วัดแม่วา ผู้ใหญ่ไปไหนล่ะ ไปเรียน เอากราบงามๆหน่อย เต็มใจ <laughs> อันนี้แม่ผู้ใหญ่ อันนี้แม่กำนัน แม่กำนันมาดูแล้ว อันนี้แม่กำนันจริงๆนะแม่กำนันเนี่ยกำนันอะไรนะ ลูกชายชื่ออะไร เอาแช่นามุ่นเนาะกำนันผู้ใหญ่กำนันตำบลไทรขาว อันนี้แม่ผู้ใหญ่เชื่อฟังนะ <laughs> แม่เป็นแม่วัดแม่วาเนาะที่จบลงไปอาจารย์มหาสุริยาสุนทรธรรมโมได้บรรยายธรรม บันเทิงธรรมให้กับญาติโยม ที่ เครียดจากการงานทางบ้านได้ยิ้มได้หัวได้ นั่น ก็ทำให้เรามีความสุขไม่ต้องกลัวผีนะ <laughs> ใครจะนอนเป็นเพื่อน ไม่ออกเป็นเพื่อนบัญชีโอ้นี่เป็น บรรยากาศเด้เนี่ยสอดแจ้งเลยยาย เนาะ ก็ได้ ฟังเทศน์ ได้ฟังธรรม ได้ไหว้พระสวดมนต์ ยังหัวอยู่ยาย <laughs> เอาให้เต็มที่ บ่ต่ออีกบ่ ไกลเข้าไป ฮะ อะ เอาแม่ อ๋อแม่ไม่นอนบ่ <laughs> หมามันเห่า หมาว่าไม่นอน